อัปเดตต้นกระท่อมก้านแดงที่สวน ไม่ได้มาดูนาน โต โตมาก โอ้ โตใหญ่มากเลย ไม่ค่อยได้มา น่าจะประมาณ ตั้งแต่เสียบยอดน่าจะประมาณ 2 เดือนครึ่ง 2 เดือนครึ่ง น่าจะประมาณนี้แหละครับ โอ้ มีดู มีแมลงกินด้วย หนอนกินด้วย โตเร็วมาก พร้อมเก็บจำหน่าย